เปิดให้ใครดูอ่ะ
ไม่เปิดลอง อลิสมันอ่ะ
ไม่ใช่เขาจะทุเรศหรอวะ
มา
ไม่ทุเรศเราใครจะร้องเพราะเท่านี้ไม่มีแล้ว
ใครไม่มีเพราะเท่าพี่จ๋าแล้ว
เนี่ยโอ้โห ผมเก็บงำรักเพียงเธอมาเนิ่นนาน
โอ้ปิกกี้มาเองด้วย
ล่วงเลยผ่าน ผูกพันนั้นเป็นคู่กัน
นี
ม่ีความเข้าใจอาทรและห่วงใยดังใจดวงเดียวกัน
โอ้
มีความสำคัญคืนวันจะเปลี่ยนผัน
นี่คนละไลค์คนละแชร์นะครับ
ใจเรายังมั่นคง
อย่าลืมให้กำลังใจครับ
จุดประสงค์
โอ้ปิกกี้มาเองเนี่ย
หลงลงคืนโดนปิดทาง ล่วงเลยผ่านผูกพันนังเป็นคู่กัน มีความเข้าใจอาทรและห่วงใยดังใจดวงเดียวกัน